สวัสดีค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน เช้านี้ก็เป็นเช้าวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองห้าหกแปด นะคะ วันนี้ก็ นิสาก็จะมาอ่านหนังสือ ของท่านพุทธทาสนะคะ หนังสือชื่อคนถึงธรรม <coughs> ธรรมถึงคนนะคะ หนังสือเล่มนี้นะคะ นิสาจริงๆก็อ่านมา รอบนึงแล้ว ช่วงนี้อยู่ระหว่างการทบทวน ธรรมะ วันนี้ก็จึงจะมาอ่าน หัวข้อหนึ่งที่เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะคะ ใครอะไรเป็นผู้ถึงธรรมนะคะ ในหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็คือ <coughs> ท่านพุทธทาสท่านได้บรรยาย เกี่ยวกับเรื่องธรรมะมามากมายนะคะ แต่ก็หัวข้อนี้เป็นการบรรยาย ครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ท่านก็ พูดถึงเรื่องว่าที่ว่าใครหรืออะไร ซึ่งเป็นผู้ถึงธรรม ซึ่งนับว่าเป็นสิ่งที่ยังสลัวอยู่มาก เพราะมีความหมายซับซ้อนเช่นเดียวกันกับคำว่าธรรม หรือความหมายของคำว่าถึงนั่นเอง เมื่อตั้งปัญหาขึ้นว่าอะไรเป็นผู้ถึงธรรม ก็พึงทราบว่าสิ่ง ซึ่งจะเป็นผู้ถึงนั้น ก็มีมากๆก็มีมากเท่าๆกับลักษณะของการถึง ซึ่งมีความหมายหลายอย่างนั้นเหมือนกัน ตัวอย่างที่จะทำให้เข้าใจได้ดีก็คือ คำพูดที่พูดกันอยู่ตามธรรมดา เช่น คำว่าถึงกรุงเทพ ถึงที่หมายปลายทาง ถึงความเสื่อมเสีย ถึงความเจริญ ถึงความชำรุดทรุดโทรม ถึงความสุข ถึงความทุกข์ ถึง โลกุตตรธรรม และถึงนิพพานเป็นที่สุด นะคะ จากคำว่าถึงหลายๆความหมายเหล่านี้ อขอให้ลองพิจารณาดูด้วยตนเองก่อนทุกๆท่านว่า มันมีความหมายต่างกันอย่างไร เช่น เมื่อเราพูดว่าถึงกรุงเทพอะไรเป็นผู้ถึง เมื่อพูดถึงความเสื่อมเสียหรือความเจริญเป็นต้น ก็ต้องคิดดูว่าอะไรเป็นผู้ถึง หรือเมื่อพูดถึง ถึงความสุข ถึงความทุกข์ ถึงโลกุตตรธรรม ถึงนิพพานเหล่านี้ อะไรเป็นผู้ถึง เมื่อเราประมวลการถึงหลายๆอย่างมาพิจารณาดูพร้อมๆกัน เราก็พอจะมองเห็นความแตกต่างกัน ของสิ่งซึ่งเป็นผู้ถึงและพร้อม กันนั้นก็จะเห็นได้ได้อีกว่า สิ่งที่ถึงหรือพูดถึงนั้นแตกต่างกันมาก และมิหนำซ้ำในบางกรณีนั้น สิ่งที่ถึงนั้นเป็นอีกอย่างหนึ่ง หรือมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่ง จากที่เรียกกันอยู่ตามธรรมดา เช่น ตามความจริงนั้นจิตหรือกายเป็นผู้ถึง แต่เราก็ต้องพูดว่าเราเป็นผู้ถึง หรือคนเป็นผู้ถึง แต่แต่ว่าในกรณีนั้นๆ เราประสงค์จะกล่าวโดยบุคลาธิฐานหรือโดยธรรมาธิฐานเป็นต้น ซึ่งจะได้วินิจฉัยการสื่อไปตามลำดับ ถ้าถึงที่ ถ้าเรื่องที่กล่าวนั้นเป็นเรื่องทางวัตถุก็หมายความว่าวัตถุนั่นเองเป็นสิ่งที่ถึง หรือถ้าเป็นเรื่องทางเนื้อหนังร่างกาย ก็ได้แก่เนื้อหนังร่างกายนั่นเองเป็นผู้ถึง ถ้าเป็นเรื่องที่กล่าวกันอยู่ตามปกติในหมู่มนุษย์ เช่นที่กล่าวว่าเดินทางไปถึงจุดหมายปลายทาง หรือเดินทางถึงกรุงเทพอย่างนี้เป็นต้น ก็หมายความว่าทั้งกลุ่มเรียกว่าคนนั่นแหละเป็นผู้ถึง แต่ถ้าเป็นเรื่องของการคิดไปถึง หรือฝันไปถึงก็เป็นเรื่องของจิตใจล้วนๆ ซึ่งจะเรียกว่าผู้ถึงในที่นี้ ส่วนในกรณีที่พูดถึงความเสื่อมหรือความจำเริญ ความเจริญเป็นต้นนั้น ย่อมเล็งถึงจิตใจเป็นส่วนใหญ่กว่าที่เป็นส่วนร่างกาย และยังเล็งถึงนามธรรมบางอย่างที่แฝงกันอยู่ เช่น เกียรติยศ หรือชื่อเสียงของผู้นั้นด้วย และยังรวมถึงวัตถุสิ่งของ ซึ่งสมมุติกันว่าเป็นผู้นั้นด้วย จึงนับว่ามีความหมายเป็นอย่างวงกว้างมากออกไปกว่าที่จะเป็นเพียงจิตใจล้วนๆ หรือร่างกายล้วนๆ ไม่เหมือนกับเมื่อเราพูดว่าถึงซึ่งความชรา ความเจ็บไข้ ซึ่งตามปกติปกติก็เล็งถึงร่างกายเป็นส่วนใหญ่ แต่เมื่อพูดถึง ซึ่งความโสมนัสและโทมนัสเราก็เล็งถึงจิตใจล้วนๆ หรือเป็นส่วนใหญ่แทบทั้งหมด แต่ครั้นเมื่อเราพูดว่าถึงซึ่งความสุขหรือความทุกข์ เรามักจะเล็งถึงร่างกายครึ่งหนึ่ง จิตใจครึ่งหนึ่งก้ำกึ่งกัน แต่ครั้นเมื่อพูดว่าถึงธรรม ถึงโลกุตตรธรรม หรือถึงนิพพาน ดังนี้มันกลายเป็นเรื่องที่ยิ่งกว่าร่างกายหรือจิตใจ คือกลายเป็นเรื่องของสติปัญญาหรือทิฏฐิ อันได้แก่ความเห็นหรือความรู้สึกต่างๆ ซึ่งเนื่องกันอยู่กับปัญญา ดังนั้นเมื่อประมวลมาทั้งหมดก็พอสรุปได้ว่า ถ้าเป็นการกล่าวอย่างบุคลาธิฐานก็เป็นอันว่าคนนั้น ชื่อนั้นชื่อนี้นั่นเองเป็นผู้ถึง แต่ถ้าเป็นการกล่าวอย่างธรรมาธิฐาน ก็ยังอาจจะแบ่งได้เป็นชั้นๆว่า ร่างกายหรืออายตนะที่เนื่องอยู่ด้วยร่างกายเป็นผู้ถึงก็มี จิตหรือสิ่งที่เนื่องด้วยจิตเป็นผู้ถึงก็มี ปัญญาหรือญาณเป็นผู้ถึงก็มี เป็นสามลำดับด้วยกันดังนี้ อย่างแรกที่เรียกว่าเป็นการถึงด้วยอายตนะทางรูปธรรม หรือทางร่างกายนั้น หมายถึงการกระทบทางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้น และทางกายล้วนๆ และเกิดความรู้สึกตามธรรมชาติที่เป็นไปทางร่างกายโดยส่วนเดียวไม่เกี่ยวกับสติปัญญา หรือบางทีก็ไม่เกี่ยวแม้แต่กับความคิดคิดนึก เราจะยกตัวอย่างเพื่อความเข้าใจง่ายๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ดูกันบ้าง โดยยกเอาอาการเห็นซากศพมาเป็นตัวอย่าง การถึงหรือการเห็นซากศพของพวกสัปเหร่อตามป่าช้า เป็นเพียงการถึงด้วยอายตนะทางกายล้วนๆ ไม่มีความหมายอะไรมากไปกว่า เป็นเพียงวัตถุล้วนๆ เช่น เขาไม่รู้สึกว่าเป็นของสกปรก หรือน่าเกลียด น่ากลัว หรือมีความสลดสังเวช หรือว่ามีลักษณะแห่งความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ดังนี้เป็นต้น เพราะมันเป็นเพียงการเห็น <coughs> ขออภัยค่ะ หรือการถึงทางร่างกาย หรือทางรูปล้วนๆ แต่ถ้าเป็นพวกเราชาวบ้านหรือเป็นสัตบุรุษเห็น หรือ หรือถึงซากศพนั้น ย่อมเกิดความรู้สึกขยะแขยงบ้าง กลัวบ้าง สลดสังเวชในความเป็นอนิจจัง ทุกขังอนัตตาบ้าง ที่เป็นดังนี้ก็เพราะว่าการเห็นหรือการถึงนั้นเป็นเรื่องลึกลงไปถึงจิตใจ ไม่ได้เป็นเพียงร่างกายเหมือนพวกสัปเหร่อ ทีนี้สูงขึ้นไปอีก ก็ถึงพวกโยคาวจรโดยเฉพาะ และเป็นวิปัส ประสบบุคคลที่เจริญวิปัสสนาสำเร็จแล้ว ทำให้เกิดญาณมีประการ ต่างๆมีนิพพิทาญาณเป็นต้น เนื่องด้วยการเห็นหรือการถึงซากศพนั้น เป็นการถึงด้วยสติปัญญาอย่างสูงคือเป็นเรื่องที่ลึกซึ้งหรือสูงไปกว่าการเห็นด้วยจิตใจของคนธรรมดา ทั้งหมดนี้ทำให้เราจับใจความได้ว่าศพศพเดียวนั่นแหละ อ่าแล้วก็มีสิ่งที่เรียกว่าคนนั่นแหละ เป็นผู้เห็น หรือเป็นผู้ถึงแต่แล้ว มันเป็นไปต่างกันในข้อที่ว่า คนหนึ่งเห็นด้วยกายหรือด้วยตาธรรมดา คนหนึ่งเห็นด้วยจิต อีกคนหนึ่งเห็นด้วยสติปัญญา ในขั้นที่ลึกซึ้ง ผลของการเห็นจึงแตกต่างกันจนเทียบกันไม่ได้ ดังนั้นเราจึงได้กล่าวว่า ร่างกายเป็นผู้ถึงก็ได้ จิตเป็นผู้ถึงก็ได้ สติปัญญาหรือทิฏฐิ ญาณทัศนะเป็นผู้ถึงก็ได้ อย่างหนึ่งที่เป็นเรื่องทางอายตนะของกายล้วนๆอย่างที่สองเป็นเรื่องของจิต หรือเป็นเรื่องของการนึกคิด รู้สึกหรือการใช้เหตุผลส่วนอย่างที่สาม นั้นเป็นเรื่องของญาณหรือความรู้แจ้งแทงตลอดลงไป แม้ไม่ต้องอาศัยเหตุผล การรู้ถึงธรรมในขั้นสูง เช่นการรู้ถึงนิพพานย่อมเป็นการถึงประเภทหลังนี้ซึ่งหมายถึงการที่ได้ผ่านสิ่งต่างๆนั้นไปอย่างสมบูรณ์ รู้แจ้งแทงตลอดถึงความจริงอันลึกซึ้งของสิ่งนั้นๆ ซึ่งเราจะสรุปสั้นๆได้อีกครั้งหนึ่งว่า ถ้ากล่าวอย่างสมมุติก็กล่าวว่าคนนั้นหรือคนนี้ เห็นหรือถึง แต่ถ้ากล่าวอย่างความจริงในชั้นปรมัตถ์ก็แบ่งออกได้เป็นสามชั้นว่าร่างกายถึงจิตใจถึงและสติปัญญาหรือทิฏฐิหรือญาณถึงเป็นสามอย่างด้วยกันดังนี้ สิ่งที่ควรนำมาเปรียบเทียบเพื่อทำความแจ่มแจ้งยิ่งขึ้นไปอีกมีอยู่ว่านักวิทยาศาสตร์ชั้นเอกก็เห็นธรรมชาติ นักวิปัสสนา ชั้นเอกก็เห็นธรรมชาติ แต่แล้วทำไมถึงได้ผลไม่เหมือนกันผลจากการเห็นธรรมชาติของนักวิทยาศาสตร์นั้น ทำให้เกิดความรู้และผลิตภัณฑ์ต่างๆขึ้นมามากมาย จนเกิดจนกระทั่งเกิดความลุ่มหลง ไปตามสิ่งเหล่านั้น ส่วนการเห็นธรรมชาติของนักวิปัสสนานั้น อาจจะไม่ทำให้เกิดผลผลิตอะไรขึ้นมาก็ได้ แต่ได้ทำให้เกิดความรู้ชนิดหนึ่งที่จะไม่ลุ่มหลงไปตามธรรมชาติ หรือต่อคน หรือต่อคน หรือต่อผลิตผลที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติ ทั้งนี้เพราะว่าการเห็นธรรมชาติที่ทำให้เกิดความรู้หรือความรู้สึกขึ้นระหว่างคนสองพวกนี้นั้น เห็นไปในทางตรงตรงกันข้าม กล่าวคือจากการเห็นนั้นทำให้เกิดความรู้สึกขึ้นมาด้วยกันทั้งนั้น และเรียกได้ว่าปัญญาด้วยกันทั้งนั้น แต่ปัญญาชนิดนั้นเป็นปัญญาปลอมหรือปัญญาธาตุ ส่วนอีกทางหนึ่งนั้นเป็นปัญญาแท้หรือปัญญา นาย ซึ่งเป็นปัญญาปลอม หรือปัญญาธาตุนั้น ยิ่งรู้ยิ่งเห็นยิ่งหลง ส่วนที่เป็นปัญญาแท้หรือปัญญานายนั้น ยิ่งรู้ยิ่งเห็น ก็ยิ่งหลุด คือยิ่งไม่หลง การเห็นธรรมชาติของนักวิทยาศาสตร์โดยทั่วไปทำให้เกิดปัญญาธาตุ จึงยิ่งติด ยิ่งหลง ยิ่งจมอยู่ในโลก ที่ไม่มีสาง ส่วนการเห็นของนักวิปัสสนาที่ถูกต้องนั้นเห็นธรรมชาติเท่าไหร่ ก็ยิ่งเกิดปัญญาแท้หรือปัญญาอิสระเป็นนายเหนือสิ่งทั้งปวง ยิ่งเห็นก็ยิ่งหลุด คือไม่หลงติดอยู่ในสิ่งที่ยั่วให้หลง มีผลเป็นความแตกต่างกันอย่างตรงกันข้ามดังนี้ เมื่อเปรียบเทียบขึ้นมาถึงคู่นี้เราย่อม เห็นได้ว่า แม้ว่าเราจะได้ขยบสูงขึ้นจาก สูงขึ้นมาจนถึงขั้นที่เรียกว่าสติปัญญาเป็นผู้เห็น ดังนี้แล้วมันก็ยังแบ่งออกจากกันได้สองพวก คือปัญญาแท้หรือปัญญาไม่แท้ ดังนั้นอย่างแรกมีปัญญาไม่แท้เป็นผู้เห็น อย่างหลังมีปัญญาแท้เป็นผู้เห็น แม้ว่าจะมีปัญญาแท้เป็นผู้เห็นก็ยังมีปัญญาอยู่อีกว่า เห็นไปถึงที่สุด หรือ ไม่ถึงที่สุด ปัญญาแท้ที่ดำเนินไปจนถึงที่สุดนั้น เราให้ชื่อ หมายว่าญาณ และหมายถึงสัมมาญาณ ที่เปี่ยม ที่เต็มเปี่ยมหรือสมบูรณ์ตามมาตรฐาน ทำหน้าที่ของญาณนั้นๆได้เต็มตามความหมาย จนกระทั่งเกิดความรู้สึกในใจขึ้นมาจริงๆ ตัวอย่างเช่น นิพพิทาญาณ ย่อมหมายความว่า ความรู้เป็นไปถึงที่สุดจนเป็นญาณ แล้วมีความรู้ สึกเป็นความเบื่อหน่ายอยู่จริง โดยไม่ต้องคิด ไม่ต้องนึก ไม่ต้องใช้เหตุผลอะไรเลย ข้อนี้เรียกว่าปัญญาที่จะดำเนินไปจนถึงที่สุด เป็นผู้ถึงหรือเป็นผู้เห็น ดังนั้นทำให้เรากล่าวว่าแม้ในหมู่ของนักวิปัสสนาด้วยกัน ก็ยังมีนักวิปัสสนาที่เป็นไปถึงที่สุดบ้าง ไม่เป็นไปถึงที่สุดบ้าง ญาณของนักวิปัสสนาที่เป็นไปถึงที่สุดนั้น ที่เป็นผู้ถึง หรือจะเป็นสิ่งที่ถึงธรรม ถ้ากล่าวอย่างบุคลาธิฐานก็ว่า นักวิปัสสนานะชื่อนั้นชื่อนี้เป็นผู้ถึงธรรม ถ้ากล่าวอย่างธรรมาธิฐานก็ว่า ญาณที่เป็นไปถึงที่สุดในสารสังขารกลุ่มหนึ่งเป็นผู้ถึงธรรม เท่าที่กล่าวมานี้ขอให้นักศึกษาประมวลดูด้วยตัวเองว่าการถึงธรรมนั้นมีอะไรเป็นผู้ถึง และมีอยู่กี่ชั้นกี่ตอน และมีวิธีพูดอยู่กี่วิธี จนกระทั่งในที่สุดก็จับใจความสำคัญได้ด้วยตนเองว่า ถ้ากล่าวอย่างสมมุติก็คือคนนั่นแหละเป็นผู้ถึง ถ้ากล่าวอย่างปรมัตถ์ในบางกรณีก็ร่างกายถึง ในบางกรณีก็จิตใจถึง ในบางกรณีก็เกี่ยวเนื่องกัน และในบางกรณีหรือในกรณีสูงสุดนั้น สติปัญญาเป็นผู้ถึง และยังมีสติปัญญาตามธรรมดา เป็นไปอย่างโลกโลก และมีสติปัญญาอย่างพิเศษ คือสติปัญญาที่เป็นไปถึงที่สุด จนออกไปนอกโลกหรืออยู่เหนือโลก คือหลุดพ้นไปจากความยึดมั่นถือมั่นต่อโลก หรือรู้ถึงธรรมในระดับสูงสุดคือนิพพานเป็นต้น แต่ในที่สุดมีข้อเท็จจริงที่จะต้องทราบอีกอย่างหนึ่งว่า ร่างกายกับจิตใจและสติปัญญานี้เป็นสิ่งที่แยกกันไม่ได้ หมายความว่าโดยทางพฤตินัยนั้น สิ่งทั้งสามนี้ไม่อาจจะแยกกันได้ แต่การกล่าวในที่นี้เรากล่าวกันอย่างนิตินัยหรือตามหลักวิชาการที่จะพยายามจะแยกให้เห็นเป็นส่วนๆ ดังนั้นเมื่อกล่าวว่าสติปัญญาเป็นผู้ถึง ก็หมายความว่าสติปัญญานั้นอาศัยอยู่ที่จิต และจิตใจอาศัยอยู่ที่ร่างกาย จึงเลยรวมเป็นกลุ่มเดียวกันว่า ร่างกายที่ประกอบอยู่ด้วยจิตใจ ซึ่งมีสติปัญญาสูงสุดนั่นแหละ เป็นผู้เห็นหรือผู้ถึง แต่เนื่องจาก ว่าการเห็นหรือการถึงนั้นสำเร็จขึ้นมาได้เพราะอำนาจของปัญญาในขั้นสูงสุด เราจึงกล่าวว่า ญาณหรือปัญญานั้น เป็นเครื่องถึงหรือเป็นผู้ถึง ไม่กล่าวอย่างรวมๆไปว่า ร่างกายจิตใจปัญญาเป็นผู้ถึง ทั้งนี้ก็เพื่อจะชี้ให้เห็นความสำคัญของปัญญา แล้ว มาพยายามก่อสร้างหรือพอกพูนปัญญานั้นด้วยกัน จนทุกคนเกิด ทั้งหมดนี้เป็นคำตอบของปัญหาที่ว่าในกรณีแห่งการถึงธรรม ถึงที่สุดนั้นมีอะไรเป็นผู้ถึง นี่ก็คือ ส่วนหนึ่งของหนังสือ ท่านพระพุทธทาสนะคะคนถึงธรรมธรรมถึงคน ซึ่งก็ เป็นหนังสือที่นิสาก็ซื้อมานาน พอสมควรแต่วันนี้ก็มาอ่านให้ท่านผู้ชมฟัง เป็นเพียงเพียงตอนเดียวค่ะก็ นิสาก็จะเข้ามาฟังเหมือนกันนะคะเพราะว่า ก็ใครเป็นผู้ถึงธรรม สรุปแล้วตามความคิดของนิสา คนที่ถึงธรรมจริงๆก็คือ คนที่มีสติแล้วก็คนที่มีปัญญา นี่ก็คือจากการอ่านหนังสือเมื่อสักครู่นี้นะคะ งั้นก็นิสาก็เดี๋ยว ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ <coughs> ขอไปที่เสียงอาจจะ มีติดติดขัดขัดบ้าง นี่เป็นการ อ่านหนังสือให้ฟังของหนังสือของท่านพุทธทาส สั้นๆวันนี้แต่วันหลัง ก็คงไม่ได้ ก็คงมีหลากหลายในช่องของนิสานะคะนิสาไม่ต้องการที่ ทำช่องเนี่ยไม่ได้ต้องการที่จะมีรายได้หรือมีเงิน มีทองนะคะแต่นิสาตั้งใจทำช่อง อยู่ในโลกไม่หลงโลกเนี่ยค่ะ เป็นการ พบกับกัลยาณมิตร แล้วก็พบกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่ เดินบนเส้นทางเดียวกันค่ะ ก็เป็นเพื่อนกันเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน ก็หวังเพียง แค่นี้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ